ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกไปเก็บดอกแคมาคือเก่าครับ กำลังเดี๋ยวมาบรรจุถุงครับผม ให้พี่น้องเบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมกับเพิ่งมาฮอด หาโมงครึ่งแล้วพี่น้อง เออมื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องมีนัดกัน บ้านโคกสีไข่ครับธรรมะสัญจรแต่บุญนำกันครับผม ญาติธรรม <laughs> ประมาณนี้ครับ ดอกแคเพิ่งมาครับ น้ำกระท่วมหน้าครับน้ำแก้งขึ้น นี่คือดอกแคครับพี่น้อง ดอกแคครับผม
ไม่ขอต่ออีก
ได้บรรจุถุงครับพี่น้อง เอาแค่ครับ แค่นี้ตะไคร่นะครับลูกค้าสั่ง
โอ้ยเสียง
ครับดอกแคใหม่ๆครับมาจากต้น สดๆครับพี่น้อง ใหม่สดๆน้ำท่วมทางไปยากครับ
โอ้ยต้องอยู่กัน เออ หาหมูดิมัน
นี่คือวิถีชีวิตของบ้านเฮานี่แหละครับ บ้านแป้นๆ ตำบลดอนเปียงหรือตำบลแดงนี่ละพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา ทำมาหากิน ประมาณนี้ครับ ดอกแคก็ได้กินดอกแค หัวทิ้งไข่ก็ได้กินหัวทิ้งไข่ ดีครับอยู่ บ้านเฮา อุดมสมบูรณ์ครับ
นี่จะคุยกัน
คือเป็นชื่อถุงครับเรียบร้อย น้อง หนึ่งครับ
โอ้เสีย
หนึ่งแล้วได้ข้อหาถุงมาเนาะมือเศร้ามาสามแล้วครับ
โอ้
เราไปเก็บก็ บ่ได้หลายครับได้สามถุง เฝ้าเข้ามา ทางวัดจังหันครับ วัดไปว่า วัดจะออกมาทำธุรกิจเฮาต่อครับผม นี่คือสกลนครเด้อพี่น้อง ทำมาหากินแบบนี้ละครับ คนสูงวัยสูงอายุครับผม ทำไปเฮ็ดเล่นไป แค่ก็มี หลายเมนูครับเฮ็ดได้หลายอย่าง แกงอ่อมหนึ่งลวก ได้ครับ หลายอย่าง นี่คือบรรจุถุงครับ ถุงละสิบบาทประมาณครับผม สอบใหญ่ๆครับผม <laughs> ประมาณนี้ พี่น้องบ้านเฮาอยากได้ก็ คือพอดอกแค่ยาครับบ้านลาบผมต้มแซ่บเด้อร้านหมดละ
ให้สมจะ
แม่อ้อยเด้อพี่น้อง ร้านพันลงหมูเจน ผมก็ไปว่างไว้ละน้ำร้านหมดแล้วครับ ได้ก็มาเลยครับใหม่ๆจากต้น จากสวนครับ ดอกเต็มๆงามๆครับผม ประมาณนี้ครับ นี่คือวิถีชีวิตของ ชาวภาคอีสานพี่น้องเอ้ยเราก็ต้องเฮ็ดจั่งซี้แหละครับ กินไปข้านไป ข้านไงกินน้ำครับผม ฤดูฝนครับดอกแค่ออกดอกหลายครับ ผมก็ปลูกไว้เป็นยี่สิบต้นครับดอกแค่ต้นแค่ ปลูกหลายอยู่พี่น้องยังมีผลผลิตขนาดนี้ครับ เมื่อกี้มันก็สิเฮ็ดหัวสิงไข่ครับลูกค้าสั่งหัวสิงไข่นำ หนึ่งกิโล
ได้ สวัสดีจ้าเก็บตะไคร้ก่อน
นั่น นะโอ้ แม่ค้าเพิ่นแม่ค้าตะไคร้ทั้งหุ่นครับ ซอยกันครับ ซอยกันทำมาหากิน บ่อยู่นิ่งครับเคลื่อนไหว ไปเรื่อยๆ นี่คือดอกแคครับผม เวลาไปเอาบุญ ไปกินกับไปน้ำเพิ่น แบ่งเวลาครับผมพี่น้อง อย่าลืมบ้านโคกสีไข่ครับบ้านเฮาไป เบิดตำบลครับตำบลแวงเฮา ไปบุญธรรมะครับไปฟังธรรมะสัญจร ฟังครูบาอาจารย์ให้ธรรมะครับผม ไปฟัง สวดสารพันยะครับ เสียงดีๆมวลๆนำกัน โดยญาติธรรมมัน ครับรองครับผม แต่ละบ้านก็มีทุกบ้านนะครับ ไปถวายเสียงประมาณนี้ครับ ต่างคนก็ต่างไป มีเวลาก็ได้ถวายไปหลังก็บ่ได้ถวายเสียง ไปก่อนก็ได้แล้วครับ ก่อนเวลา ให้เราต้อง ทำงานนอกเวลา <laughs> ประมาณนี้พี่น้อง เวลาที่ทำมาเป็นก็ ต้องเป็นเวลาของเพิ่นครับ ให้เฮา ญาติธรรมต้องเป็น เวลานอกเวลาครับมวยนอกเวลา ไปร่วมกันสวดไปร่วมกัน ครับผม ถวายเสียง ก่อนมวลมวล ครับดอกแก่ไหมพี่น้องเอ้ย มีตลอดครับดอกแค่ผม ปีหนึ่งหยุดหยุดเดือนหนึ่งครับเดือนสองเดือน นอกนั้นเป็นตลอด บ่มีหยุด ผมก็ได้เก็บตลอดครับ
ว่าสีจะดี
ระยะสิบเดือน
เพราะกระดูกสีจะดี
เกี่ยวว่า
เหงา
หนีน้ำเนาะคือกันแล้วกับคนน้ำท่วมมันบ่ พายุ สัตว์คือกันเราขี่กระเดียนมันก็หนีขึ้นมาอยู่โคก คนเฮาคือกันขนกันขึ้นโน่นขึ้นโคกมันครับเป็นพายุ พายุมันก็คือเพิ่นยาขี้ยาเกะยางิอิหยังล่ะ <laughs> หลายแรงครับพี่น้อง หลายจังหวัด ส่งกำลังแรงใจไปช่วยกันครับ เอาชาวพุทธครับผม นี่ ซอยกันได้ก็ซอยไปพี่น้องเอ้ย
โอ้ แต่มันคู่ขึ้นมาไว้นี่
อืม มันสิไปโดน
โอ้เข้าเดียวสิ ถ้าเราขอมาส่ง
ครับ
เรียนไปอยู่
ตะไคร้ครับ ตะไคร้ ปลาสั่นตะไคร้ครับผม เล็กน้อยๆก็เอาเบิดครับให้เพิ่น
เพราะว่า ลูกชิ้นเขาไปโลหนึ่งสิบบาท เขียว
ไหน
ตะไคร้ เจ็ดแปดหัว
อืมก็บอกไปนี่แหละนะ
แม่นบ่
คือบ่คือเฮาเฮ็ดดอก ผู้รู้แม่นเฮา
เราเป็นช่างเมืองของเพิ่น
หัวใหญ่สิแม่นนี่นะ ผมทำ คือจังซี่นี่ นี่ครับตะไคร้ ตะไคร้ก็น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย น้ำมาแห้งอยู่มื้อนี้ น้ำมาแห้งครับ แต่ก็บ่ถึง เสียหายดอกพี่น้อง บ่มีแนวเสียหาย ถือว่าดี บ้านเฮา อำเภอสว่างเฮาครับผม
ใส่ให้ด้วย
ไก่มาตัดก่อน
โอ้ยขอสองเดียวกัน ที่เลี้ยงเลยวะบ้านที่
โอ้ยขอกับไปก่อน บ่หลายดอก
สองที่ว่าขุนโบลง บ่คิด ธุรกิจ
นี่คือทำความสะอาดตะไคร้ครับผม ตะไคร้ครับ คือวิถีชีวิต ชาวชนบท สกลนครครับ พี่น้องก็เบิ่งไปนำกันแบบนี้แหละครับอยู่กินแบบนี้แหละทำงาน คน วัยสูงอายุครับ ครับประมาณนี้ครับตะไคร้ ครับล้างให้ได้สะอาดแล้วครับพี่น้อง มามัดครับมัดไปส่ง ลูกค้าเป็นครับผม ครับนี่คือ หนึ่งมัด สิบบาทครับรุ่นนี้ หนึ่งกิโลประมาณได้ครับ เดี๋ยวนี้ไปให้ร้านครับลาบผมต้มแซ่บคุณละ ครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาชม คลิปนี้ครับขอขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนทุกครอบครัว มีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป เฮงๆปังๆทุกวันที่หนึ่งสิบหก ครับผมก็ขอสวัสดีครับ